คลิปนี้พ่อจะมาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ลูกฟังอีกนะ อืม ชอบเหรอลูก โอเค เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังนะ คลิปนี้พ่อจะอ่านตอน เหตุที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงาม มีทรัพย์มากและสูงศักดิ์ โอ้ น่าสนใจเนาะ โอ้ มาฟังกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับมัลลิกาอย่างนี้ลูก มัลลิกา มาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทาน คือข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ ความเคารพ ความนับถือ การไหว้ และการบูชาของผู้อื่น ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเกิดในชาติใดๆ ย่อมเป็นผู้มีรูปงาม น่าดู น่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และสูงศักดิ์ อืม นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงาม เกิดมาหล่อ เกิดมาสวย และก็มีทรัพย์มาก นะ เป็นคนร่ำรวย นะ เหตุปัจจัย ลูกก็ไม่โกรธไม่เกลียด นะ ไม่คับแค้นใคร นะ เป็นคนรู้จักการให้ทาน นะ รู้จักทำบุญ รู้จักรักษาศีล นะลูกนะ ลูกโตไปลูกจะได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีทรัพย์มาก ดีไหม โอ้ชอบไหม ขอให้เป็นผู้มีรูปงามนะลูกนะ นะ อย่ามักโกรธนะ เอ้ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะลูกนะ ลูกโตแล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะลูกนะ อืม โอเคไหม เอ้ เก่งมากเลย ยิ้มด้วย โอ้ยชอบฟังเหรอ ชอบฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมลูก ชอบฟังเหรอ โอ้ย เดี๋ยวพ่อจะอ่านให้ฟังเรื่อยๆนะ โอ้ย ชอบแล้วเก่งที่สุดเลย